สีชมพูผู้ชายใช้ได้ไหม
ชายใส่เสื้อสีชมพูผิดไหม ไม่ผิดค่ะ เพราะว่าบางทีผู้ชายเขาก็ชอบแบบวัยใสๆไม่แตกต่างจากผู้หญิงนะคะ บางคนก็ชอบสีไม่เหมือนกัน
เห็นเนาะก็ใส่ทุกคนอ่ะ ผมก็ใส่เหมือนกันอ่ะ
อ๋อมีของสีชมพูด้วยใช่ไหมเสื้อผ้ากางเกงในด้วย สรุปว่าไม่ผิด
ไม่ผิด
ใช้ได้
ไม่ผิดหรอกครับ ก็น่ารักดี
ไม่ผิดนะ เพราะว่าบางมุมของคุณผู้ชายเนี่ยอาจจะมีการชอบอะไรที่มันอ่อนหวาน ผู้ชายไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สีที่มันเข้มจนเกินไป เพราะว่าสีชมพูเนี่ยมันเป็นมุมมองของแต่ละคนมากกว่าค่ะไม่เกี่ยวกับการไม่ว่าหรือผู้หญิงผู้ชาย
ถ้าเป็นแฟนถามว่าแฟนใส่สีชมพูมันก็ไม่แปลกค่ะ เพราะว่า ปกติแล้ว แต่ละคนก็ชอบสีไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่เน้นแต่สีชมพูนะคะ บางทีผู้ชายก็ใส่สีส้ม สีเขียวสีอะไรแปลกๆก็ไม่เห็นจะเป็นยังไงอะค่ะก็ดูดีเหมือนกัน ขอให้ เขาชอบในสิ่งที่เขาชอบก็แล้วกันนะคะ
ปกติก็ซื้ออยู่
ปกติก็ซื้อสีชมพูเนี่ยนะทำไมถึงซื้อพี่เพราะอะไรอ่ะ แล้วแต่ใช่ไหมมันน่ารักใช่ไหมมันสวย แล้วพี่เคยคิดไหมว่าสีชมพูเนี่ยมันเป็นสีของเด็กผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ยเคยคิดปะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ปะก็แปลว่าเสื้อสีชมพูเนี่ยแปลว่าเราใช้ได้
ใช่
ก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ เขาอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่ชอบสีชมพูก็ได้
ความชอบของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เพราะว่าหนูก็มีเพื่อนแบบเป็นคนเถื่อนแต่ว่า <laughs> เป็นผู้ชายแบบเถื่อนๆเลยนะ แต่เขาก็ชอบสีชมพูอะค่ะ แต่ใส่เสื้อสีชมพูใช้ของสีชมพูค่ะ
สำหรับผมผมคิดว่าสีชมพูมันก็เป็นสีที่หวานๆนะฮะ ถ้าผู้ชายแบบว่าถ้าผู้ชายมาใส่สีชมพูก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นพวกเพศที่สามเลย คือผู้ชายจะหน้าโหดหน้าอะไรก็ใส่ได้
ผู้ชายใช้ของสีชมพูผิดไหม
ไม่ผิดอ่ะ
ทำไมครับ
ก็เขาชอบของเขาอ่ะน่ารักดี
แล้วแต่คนชอบใช่ไหมแล้วมีแบบเพื่อนที่แบบใช้ของสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
เยอะแยะค่ะ
ใช่ไหม โทรศัพท์เสื้อ
เคสไอโฟน
เคสไอโฟนเจ้าสีชมพูคิดว่าไง
ไม่ผิดครับ
ทำไมถึงไม่ผิด
เป็นผมไม่ใช้เพราะมันน่ารักดีแบบว่าผู้หญิงเข้ามาหาแบบว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้แม่งน่ารัก
เอาไว้ล่อสาวอะไรอย่างเงี้ยเป้าหมายชัดเจนนะเนี่ยใช่เลยผิดไหม
ไม่ผิดครับ
ทำไมไม่ผิดครับ
มันแล้วแต่คนชอบอะพี่มัน
ก็ผมว่าสีชมพูครับผู้ชายก็ ไม่ผิดนะครับว่า ชอบสีอะไรก็ใส่ได้หมดนะครับจริงๆแต่ ใส่ไปเที่ยวอะไรบ้างก็ใส่สีชมพูได้ครับจริงๆมันก็ใส่ได้แบบมันแล้วแต่งานมากกว่าที่จะใส่อะครับแบบว่าสีสดไปมันจะแบบเหมาะกับกาลเทศะไหม
ที่ผู้ชายใส่เสื้อผ้าสีชมพูนะครับผมว่าไม่ผิดนะครับเพราะว่าการที่ผู้ชายใส่เสื้อผ้าสีชมพูเนี่ยจะทำให้คนที่หน้าดุเนี่ยทำให้ดูซอฟต์ลงนะครับทำให้แบบเข้าหาเข้าถึงง่ายนะครับผมสำหรับถ้าบอกว่าผมมีลูกนะครับผมก็จะให้ลูกใส่สีชมพูนะครับผมเพราะสีชมพูเนี่ยเป็นสีที่แบบ มองแล้วสบายตาอะไรเงี้ยอย่างเช่นใส่สีชมพูตัดกับสีดำก็ยังได้เลยนะครับผม
ผมว่ามันเป็นสีที่มันเหมาะ กับเรื่องของความรักความสุขความน่ารัก
พ่อหนูไม่ได้ชอบสีชมพูอะค่ะก็เลยคงไม่ได้ซื้อ
ถ้าเกิดว่าชอบก็คงซื้อ
ถ้าชอบก็คงซื้อค่ะ
บอกว่าสีชมพูเนี่ย ไม่ผิด
ไม่ผิดค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่ในเซเว่นรัชดาซอย 4อีกแล้วนะครับจากหัวข้อที่เราตั้งไว้ว่าผู้ชายสามารถใช้สีชมพูได้หรือเปล่าผมจะพามาดูครับว่าในเซเว่นเนี่ยมีของสีชมพูอะไรที่ผู้ชายควรจะซื้อบ้างครับอย่างแรกนะครับถ้าเกิดคุณตังหมดนะครับมาม่า ซองสีชมพูก็มีนะครับเป็นรสเย็นตาโฟนะครับสีชมพูบ่งบอกถึงความเป็นเย็นตาโฟมากถ้าเกิดคุณไปร้านก๋วยเตี๋ยวคุณเห็นน้ำเย็นตาโฟมันก็ต้องเป็นสีชมพูถูกไหม หรือไม่ก็นี่ครับควิก สีชมพูเหมือนกันกินได้แล้วผมชอบกินมากด้วยรสต้มยำพริกเผา ทำไมต้มยำเป็นสีชมพูพี่ แล้วก็ นี่ครับน้ำกาโตะครับผม ผู้ชายก็กินได้อร่อยด้วยมีวุ้นนะครับเขาไม่ได้ทำมาคือสีชมพูเนี่ยเขาบ่งบอกถึงความเป็นลิ้นจี่ นะเห็นไหมสีชมพูก็บ่งบอกเหมือนกันว่าเป็นสีของผลไม้อะไรนะครับอันนี้ผมจะกินครับผมซื้อ แล้วก็ ฝั่งนี้มีเยอะครับป๊อกกี้ครับ ป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่สีชมพูบ่งบอกถึงความเป็นสตรอเบอรี่นะครับผม แล้วก็ นี่ครับ เบบี้ไมล์ใช่ป่ะเบบี้โลชั่น เบบี้โลชั่นครับเอาไว้สำหรับทาตัวเด็กนะครับบ่งบอกถึงความอ่อนโยนเห็นไหมสีชมพูบอกอะไรเราได้เยอะแยะเลยนะครับหรือว่าจะเป็นวัสลีนนะครับ นี่เอาไว้ทาเป็นครีมกันแดดคือเขาทำเป็นสีสว่างเพราะว่าจะได้รู้ว่าครีมเนี้ยมันสะอาดนะอะไร มีอะไรอีกที่เป็นสีชมพูหวีสีชมพูนี่โอ้โหเต็มไปหมดเลยครับในเซเว่นหวีสีชมพูนี่ผู้ชายก็ใช้ได้ครับเขาไม่มีเขียนบอกว่าเพศอะไรใช้ได้ครับ แต่ว่าของสีชมพูส่วนใหญ่ก็จะออกไปเป็นแนวผู้หญิงครับไม่ว่าจะเป็นลิปสติกอย่างนี้นะครับ อะไรอีกหลายอย่างมีเมื่อกี้พี่พนักงานเขาหยิบให้ดูเป็นโปร <laughs> อันนี้ห้ามนำเอาไปรับประทาน เอาไว้ล้างห้องน้ำนะครับ มันชื่อว่าวิกซอไม่ใช่เป็ดโปชื่อว่าวิกซอนะครับ เอาไว้ขจัดคราบ ในห้องน้ำนะครับก็จะเป็นสีชมพูเลยเห็นไหมเขาบ่งบอกถึงความสะอาดเจ๋งมากแพ็กเกจ เพราะงั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับใครจะใส่สีอะไรก็ใส่ไปเถอะขอแค่คุณมีความสุขกับการ ใช้ของของคุณเองแค่นั้นก็พอแล้วครับ ฮัลโหลพ่อกลับแล้ว จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเดินสัมภาษณ์คนกี่คนก็ไม่รู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องใช้อุปกรณ์หรือว่าเสื้อผ้าสีชมพูได้ไหมนะครับสำหรับคุณผู้ชายนะครับก็คำตอบที่เราได้มานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าใช้ได้นะครับไม่ผิดน่ารักสีคือเป็นสีอะไรก็ได้นะครับที่เขาอยากจะใช้นะครับแต่ว่าวันนี้เมนของเราคือสีชมพู นะครับผมอยากจะบอกเรื่องหนึ่งว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเกย์เลสเบี้ยนกระเทยคุณจะใช้สีอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณครับขอแค่คุณเป็นคนดีแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็พอนะครับอย่างโทรศัพท์ของผมเนี่ยเห็นไหมยังเป็นสีชมพูเสื้อยังเป็นสีชมพูเลยถุงที่ผมถือก็ยังเป็นสีชมพูคัสเตอร์ของผมครับบางคนสมุดของเขาก็ยังเป็นสีชมพูเลยครับท่านผู้ชมเพราะงั้นนะครับคุณจะใช้สีอะไรก็ใช้ไปเลยครับมันเป็นสิทธิ์ของคุณเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับใครที่ไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโลโก้เป็นสีชมพูบ้างแล้วคุณจะรู้ว่าสีชมพูมันสวยแค่ไหนครับผมเป็นคนดีก็พอสวัสดีครับ